ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับจากช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี พี ประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับฮานอย วี พี เดินมายาวมากเลยนะครับต้องระวังนะครับฮานอย วี พี เด่นผมยังไม่หลุดมาน่าจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น่าจะมีแปดรอบอย่างต่ำนะครับเด่นที่สองตัวที่ยังไม่หลุดเลยน่าจะมีแปดรอบอย่างต่ำที่ ที่ไม่เคยหลุดเลยนะครับที่ยังไม่หลุดเลย และเจาะก็น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเจาะครับและและล่าสุดหลังจากที่เปิดมานี่เจาะไปสองรอบนะครับ เจาะ สี่ สาม สาม สี่ สองรอบติดเลยนะครับลุ้นต่อกันวันนี้นะครับลุ้นต่อกันวันนี้ถามว่าเดินดีไหมมันเดินดีจนน่ากลัวนะครับต้องระวังหน่อยครับมันเดินดีจนน่ากลัวถ้าใครชอบเล่นฮานอย วี พี จะรู้เลยว่า ไม่หลุดเลยอะสองเด่นสองตัวไม่หลุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดน่าจะแปดมีแปดรอบอย่างต่ำวันนี้ฮานอย วี พี ครับหลังจากที่โมมากนะครับก็ต้องเบาๆนะครับ <laughs> วันนี้เด่น ศูนย์ห้า ครับ ศูนย์ห้า ครับฟันศูนย์ครับ ขารูดขาวิ่งกับศูนย์นะครับผม เจาะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามห้า สี่ห้า เจ็ดห้าครับ หลักร้อย ยังคิดว่าศูนย์จะน่าจะอยู่ร้อยเหมือนเดิมศูนย์ร้อยใส่ศูนย์ใส่ห้าเนี่ยใส่เพื่ออาจจะเบิ้ลห่างก็ได้เพราะว่าเลขมันมา เลขมันมาเหมือนกันสองวันติดคือสี่สามสามสี่นะครับมาสองวันติดเลย และโอกาสที่เบิ้ลหามเป็นไปได้นะครับเบิ้ลหามเป็นไปได้นะครับ ศูนย์ผมว่าศูนย์บนน่าจะยังมา หลักร้อยที่จริงก็ชอบหกก็ชอบเหมือนกันนะ หกก็ยังชอบอยู่แต่โอเคครับแต่สำหรับขารูดขาวิ่งจัดศูนย์แล้วกันนะครับถ้าเจาะก็ชอบเจาะถ้ายังเจาะก็ชอบ ก็ยังจะถ้ายังชอบเจาะก็เจาะชุดตามผมแล้วกันพูดถ้าพูดพูดผิดพูดถูกแล้ว พออัดคลิปสี่คลิปห้าคลิปรวด <laughs> ตั้งแต่ลาวสตาร์ยันฮานอยวีเนี่ยเช้านี้อัดอัดรวดเลยอัดยาวเลยครับโอเคครับแล้วเรามาลุ้นกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาไอ้ขอขอประทานโทษครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับขอให้ฮานอย วี พี เดินต่อครับขอให้เด้งเด้งต่อนะครับขอให้เจาะต่อครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ